สวัสดีครับที่จะมาทำคลิปดับตะเกียงตะเกียงตัวนี้จุดทดสอบมาแล้วสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็จะดับแล้วครับ แต่ว่าพอดีเมื่อกี้ตอนจุดลืมมันใช้งานได้ปกติแล้วนะครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอ แต่เมื่อกี้ลืมลืมจุดพ่นไฟให้ดูนี่ครับ นี่ครับพ่นไฟใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ก็ถ่ายคลิปไว้เพื่อจะ แจ้งท่านเจ้าของแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกด้วยครับที่ชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับต่อไปผมจะดับตะเกียงดับตะเกียงนี่ก็คือนี่ครับคืนแป้นบิดครับ แป้นบิดหมุนมาใช่ไหมครับแล้วก็คืนแป้นบิดครับไปสิบสองนาฬิกาทางเดิมนะครับ หมุนคืนครับนี่ครับตะเกียงดับเลยครับ แล้วก็มาปลดวาล์วลมครับ นี่ครับ นี่ครับเกจลดแล้วครับ แล้วก็แสงกลมเต็มลูกเลยครับเห็นไหมครับไส้ขาวไม่มีรอยดำเลยครับ เนี่ยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ